เนี่ยติดอยู่ครับติดอยู่ เอาหลอดไฟแล้วพัดลมมาเห็นชัดกว่ามันมีหลอดมีพัดลมเล็กๆไหม พัดลมในห้องยัง
ในห้องมีพัดลมบ่
หลอดไฟโคมไฟก็ได้100 กว่าบาทไปเลยนะถ้าต่อพวก
ก็จะมีวนอยู่ในนี้ ต้องเคาะต่ออีก ขาด
หมด ไม่ใช่ลูกประชาคนเป็นหมดเป็นแผงอ่ะ <laughs> เนาะ
ตัวนี้อู่ต่อยังไงนะ
ในอู่ คือว่า ไอ้กล่องนี้อยู่กับขั้วสายแดง
ของอาจารย์เพื่อน
และตัวนี้อยู่
นี่เลย ลุงตุ้ย
เจอตัวแล้วเนี่ยเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเนี่ยตัวเก่งนะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับแผ่นที่เอามาจะติดให้เทศบาลวันนี้6แผ่นนะครับเรามอบให้เลยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาช่วยกันซ่อมวันนี้ถือว่าได้ช่วยเหลือราชการนะครับเพราะว่าเรากันแล้วแต่เทศบาลครับวันนี้ แล้วแต่เทศบาลครับ
เทศบาลที่จะติดตั้งกันจะมอบต่อให้ทะเลทองไป
ทะเลทองอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่พังโคนนี่แหละครับ
เป็นอย่างครับ
ขายรถไถครับ
เอาทะเลทองอยู่ชลบุรีไหมเหรอ
ญาติผมนี่แหละครับ
เอาที่อยู่ พนัสเนี่ย
เพราะว่าเส้นหลัก
แกเป็น ลูกศิษย์อาจารย์ไอ้วัดที่สนามบินนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่นั่นด้วยนะ
ส่วนใหญ่จะขึ้นแต่ว่า
CMP นะ
คือ
ชลบุรีเมืองทองเนี่ย
เช็คเส้นนี้ถ้าสมมติว่ามันขาดเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าเป็นรอยขาด
อ๋อแต่ที่ของอาจารย์
เราก็
เจาะแล้วก็เชื่อมใหม่
ครับผม
เชื่อมไม่ใช้อะไรเชื่อม
ใช้ตะกรวดนี่แหละครับ
ตะกรวดเป็นตัวเชื่อมไปเลย
นี่ทะเลทอง ขายแทรกเตอร์
ทีนี้แผงตัวนี้มันเราต้องใช้แบตเตอรี่
ผลิตแทรกเตอร์
มันจะให้มันชาร์จเข้าหรือว่าลูกใหญ่ก็ได้ลูกเล็กก็ได้
ลูกใหญ่ครับ
ถ้าแผงใหญ่ตัวนี้ต้องใช้ลูกใหญ่นี้เลย
ลูกเล็กก็
เอ้าทำไมมันไม่อยู่อ่ะ โอ้ยเสียงเลย
ไปเอาไปเอาไป ไปตะปูบอกไปตะปู อยู่เดี๋ยวก็อยู่ใจเย็นพี่ ลงไป
ไหลก่อน ไหลมันไหล
ตะกั่วไหลลงไปในเส้น สายไฟเลย
อันนี้ไม่ให้มันไหลด้วยเหรอ เนี่ย นี่อันนี้นี่
ปลายมันตรงปลายพี่เราไม่ต้องให้มันไหลคือสังเกต จุดต่อ
โอ้ยยังก่อนด้วยอาจารย์ดี
จุดต่อ
เราจะยกไฟฟ้าได้
เช็ดทำความสะอาด
เบสิกอีก็ได้บีได้
น้ำเช็ดทำความสะอาดใช่ไหมครับ
อันนี้หรือเปล่าครับ
มันมีเศษแก้วอยู่
ผมบ่หาเส้นเงินบ่เห็นนี่เฮ็ดจังไดครับ มันเคาะทะลุเหือเคาะแบบไหน
มันขาดครับมันขาดแห้งโพด
ขีดคอแห้งโพดครับนี่ผมคอปากร้ายหนึ่งนี่แห้งยอดมามันแห้งโพด
ก็เลยบ่เห็น
อันนี้ดึงออกเลยครับมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยคือมันโดนกัดมันเสื่อมไปแล้วต้องเคาะใหม่นะครับ
ต้องเคาะใหม่อีกข้างหนึ่ง
ครับ
นี้พอได้แล้ว
ถึงแล้วเนี่ย เห็นแล้วครับ
ที่เหลือ
นี่ความยาวของแผงนี่ดิ แผงนี่ดิ C เท่ากับเมตร20 A กับ B มุมเอาแค่17 18องศา 17.38
ไม่ต้องไปเป๊ะมากก็ได้พี่
เราจะได้ กะตั้งก้อนในการตัดว่าความสูงจะได้ใกล้เคียง17มากที่สุด ไอ้นี่ square root A กำลังสองบวก B กำลัง ชื่อว่าได้
ถ้าได้ก็ ถ้าไปซื้อได้ก็เอาไป ให้เด็กใช้ต่อครับ
แล้วก็เขาก็เข้ากระบวนการทางเคมีของ โรงงานที่ผลิต เคลือบตรงนี้
อ๋อต้องเข้าขบวนการอีกไม่ใช่ว่าเอาแกบมาเฉยๆ
ไม่ใช่ครับ คือมันส่วนประกอบมันจะมี ทรายแก้ว มีแกลบ แล้วก็มีอะไรมี
ทำเองไม่ได้
ทำเองไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าคือวัตถุดิบในเมืองไทยเนี่ยมี
แต่ทำเองไม่ได้
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคนไทยนี่แหละคนผลิต แต่ว่าเขาส่งมาจากเมืองนอก
ผมนึกว่าเราสามารถเอาแกบมาทำได้
อ๋อไม่ครับไม่
ถ้าไม่เอาแกบอยู่ทำไรเพราะว่าเฮียเราไอ้นายกคนนี้ลงสีอยู่แล้ว จะต่อทางเราล่ะ
พอมีโรงสีข่อยกันสิไปซื้อโรงสีมาอยู่ แต่มันเอามันเห็นเองได้วะ เอางี้แล้วก็น้ำยามาตะกั่วใส่ แล้วตัวนี้นี่คือเชื่อมเข้าตรงนี้เลยครับ
เจาะแล้วก็ต่อใหม่นะครับต่อข้างนอก แล้วก็ต่อเซลล์มันได้นะครับไฟก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก
บินตัวก้อนเกี่ยวกับไหน นายกมั้ง เอาละเอาขอบใจอะไรที่จะไปร่วมกันแล้ว น้ำล้างก่อนเนาะ น้ำล้างเปล่าเขาใส่ของไม่ใช่เลย
มาเดี๋ยวมันจะเสีย ได้แล้ว
แค่ไว้ขวา แล้วก็ขูดไว้ขูดลงไป
มีแต่ได้แล้ว
ใช้น้ำยาเลยใช้น้ำยา
น้ำยาเดี๋ยวน้ำยา แล้วก็เอาไดโอดตัวเนี้ย เอา
เลยทำไม
ไม่ยากเลยอาจารย์ไม่ยากเลยแต่ไม่รู้มันจะทำได้หรือไม่ได้เนาะ
เนี่ยก็ทำได้กันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปต่อปั๊มเลยง่ายๆอีกไม่มีอะไรยากเลย
อันนั้นเขาขายให้การไฟฟ้า
ปกติเพซีเมนต์น่าจะเลย กิโล16บ้านนาคา พื้นที่ประมาณ80กว่าไร่เกือบ100ไร่
อยู่ไหนครับ
อยู่ทางแยกบ้านนาคา
เอ๊ต้องนับหาสมาชิกเนี่ยจาก40เลยมันเหลืออยู่ประมาณ15เลยนะ เป็นไงนี่
ที่เหลือ ค่อยๆค่อยๆ มันใช้เดียว ตกแผ่นหนึ่งประมาณบาทเดียวค่าน้ำยา จริงมันเราไม่เอาไปเชื่อมพวกนี้นะเราใช้เชื่อมอลูมิเนียม เพราะนี่อลูมิเนียมมันไม่ติดถ้าใช้
ถ้าไม่มีตัวนี้
ไม่ติดเลย แต่ใช้เสร็จแล้วนี่ต้องล้างเพราะถ้าไม่ล้างมันกัด
เรียบร้อยไหมหมด เรียบร้อยผมจะได้ขอตะกั่วไม่ใช่อะไรหรอก
สิใส่เหล็กแบบนี้อีกตัวหนึงวันเนาะ
เพิ่นเดือด
คู่เลย
หนึ่งแป๊บ
นะ
หันข้างตัวนี้มันจะได้ลองอันนี้ไปนะ
เป็นอย่างที่ต้องใส่
เอาอย่ามันอ้าเอาอย่า
ก็ใส่ทั้งไตตัวเนาะก็เอาเหล็กใส่ทั้งไตหงายเหล็กขึ้นมาออกทั้งไตแล้วก็แล้วว่าบ่อยมัน
ทำที่ทางไหนก็ได้ที่ทางไหนได้ละเอา
มันสิได้ใส่สบายด้วย
บอกครับผมจะเอาแป๊บใส่ใส่กรอบล็อกไว้ใส่เดี๋ยวจะแป๊บตัดอีกเลย
แป๊บตัดได้เลย
แยกกลางไปก็อย่ามัน
นั่นละเอาวางลงกันตัวนี้กับขอบมันอันนี้เอาหันหลังชนกัน ซ้อนตัวนี้เข้ามา
เนี่ย
นี่ซ้อนตัวนี้เข้ามาทางนั้นกับหันหลัง
ต้องให้มันเสมอแต่ว่า
บ่
เพราะเดี๋ยวเราต้องวาง
ใส่ออกใส่ทั้งไตมันก็บ่อ้าอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวท่านนายกเดี๋ยวเราต้องเอาเหล็กเนี้ยครับเหล็กเนี้ยวางข้างล่างถ้าสมมติว่าท่านนายกบอกว่าวางด้านล่างจะ ไอ้นี่จะ วางทับอยู่แต่ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราวางพอดีพอดี เนี่ยฝั่งนู้นก็มี
มันจะได้ฉากของไอ้ของแป๊บ
แต่ตรงกลางมันจะสูงอยู่ครับ เพราะเดี๋ยวต้องเอา
มือคือหลอดใหม่ แต่คุณภาพใช้ได้ใกล้เคียงกัน นะครับแสงสว่างเท่ากัน อันนี้คือการอุ่นเครื่อง
มันจะสว่างเท่ากันแล้ว
ที่รอยที่วิ่งอยู่เลยแสดงว่าอุ่นเครื่องกำลังอุ่นเครื่องอยู่ครับ เดี๋ยวสักพักมัน
ตอนแรก
จะสว่างเท่ากัน
เรามีวิธีที่จะให้ตรงขั้วดำๆนี่มันใส่ได้ไหม
เดี๋ยว
ไม่ได้นะ
แต่ว่าความสว่างจะเท่ากัน
ก็ดีประหยัดของนั่นเองครับ เป็นที่เก็บขยะได้เลยครับขยะพวกนี้เรามาใช้ได้ ไม่ธรรมดานะพูดดีครับ ตอนนี้เราเตรียมล่วงหน้านะครับเตรียมต่อแบตเตอรี่ไว้ชาร์จแล้วก็จะได้ต่อปั๊มให้เห็น ยกไปวัดก่อนนะครับแต่ไม่ต้องไปขึ้นเมรุนะไปวัดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปเมนต้องอนิจจาวัฏสังขาราอุปาปวยธรรมิโน